หัวกันยาวๆ สวัสดีจ้า วันนี้สาวในสิพามากินตำซั่วหนวดหมึกเด้อจ้าพี่น้อง หนวดหมึกกล้วยกระโตมันจักหายไปไสแล้วพี่น้อง ป๊าด น้ำปลาร้าแบบยั่วๆ กินผู้เดียว โอ๊ย แดดกระส่องเนาะจ้าพี่น้อง อันผักเครื่องเคียงเฮามีผักชีลาว แล้วก็มาถั่วพู แคบหมูจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ลวกข้าวเหนียว เอาไปหยิบมา ขอจับก่อนนะ ขอจับ จับ ควรนั่งเฝ้า แดดหายแล้ว หอม บดมาละ คึม หัวกันยาวๆ ผักชีลาว เอา ข้าวเหนียว หนวดหมึก <laughs> ใหญ่ขนาดเลย บ่เห็นกระโตแล้วไปจ้ะ แข็งคอ นะคะ มื้อนี้บ่มีผักกันเลย แดดออกเลยอะ ว้า เดี๋ยว เผ็ด เอาจ้ะพี่น้อง เหลือแต่น้ำปลาร้ากับเครื่องเทศนะ มะเขือพูเหลือสี่ฝักเด้อจ้ะพี่น้อง ผักนะบ่ค่อยมักปานใดแต่ก็เอามา เอา ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง อ่ะ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากติดตามรับชมเนาะพี่น้อง อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กราบคำว่าสวัสดีค่ะ